โรเบโต ฟิร์มิโนกับ 5 สถิติที่ฝากไว้กับลิเวอร์พูล False Nine ที่ดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีก 1. การลงสนาม โรเบโต ฟิร์มิโนย้ายมาค้าแข้งให้กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2023 รวมแล้วทั้งหมด 8 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวลงสนามในเกมอย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูลมากถึง 360 นัด เป็นนักเตะกำลังสำคัญของทีมในยุคของเจอร์เก้นคล็อป เรียกได้ว่าถ้าไม่เจ็บไม่ป่วย การันตีลงสนามแบบ 100% โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกลงเล่นไปทั้งหมด 256 เกม ตั้งแต่ฤดูกาล 2016 ถึง 2021 พลาดลงช่วยทีมไปแค่ 10 เกมเท่านั้น ส่วนใน 2 ฤดูกาลหลังสุดมีอาการบาดเจ็บรบกวน โอกาสลงสนามจึงน้อยลงไปตามลำดับ 2. จำนวนประตูในพรีเมียร์ลีก แม้ฟิร์มิโนจะเป็นหนึ่งในสุดยอด3ประสานของลิเวอร์พูล แต่ด้วยบทบาท False Nine ของเจ้าตัวทำให้จำนวนประตูตลอด8ฤดูกาลในพรีเมียร์ลีกไม่ได้มากมายนัก โดยยิงให้ทีมไปทั้งหมด 83 เม็ด ซึ่งถ้ามองจากจำนวนแล้วอาจจะน้อยกว่าทั้งซาดิโอมาเน่และโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ถ้าเทียบกับความสำคัญแล้วแทบไม่แตกต่างกันเลย นอกจากนี้การมีฟิร์มิโนอยู่ในสนามยังช่วยเปิดทางให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นอีกด้วย 3. ผลงานในถ้วยยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก บนเวทีถ้วยใหญ่ของยุโรปพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั้น ตัวของฟิร์มิโนเองก็ฝากผลงานเอาไว้ไม่น้อยเลยเหมือนกัน ลงเล่นร่วมกับลิเวอร์พูลมากถึง 6 ฤดูกาล รวมแล้ว 59 นัด ยิงไป 23 ประตู มีเพียงฤดูกาล 2021 ที่ยิงประตูไม่ได้เลย และเป็นกำลังสำคัญในการพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศถึง 3 ครั้ง และได้แชมป์มาครอง 1 ครั้ง 4. จำนวนแอสซิสต์ ฉายากองหน้าที่มีแต่ให้ ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เป็นเพราะรูปแบบวิธีการเล่น ไม่หวงบอล ไม่เห็นแก่ตัว ต่างจากนักเตะในตำแหน่งกองหน้าทั่วไป ที่มักจะชอบยิงประตูตามสัญชาตญาณของตัวเอง โดย8ฤดูกาล เฟร์มิโนทำแอสซิสต์ให้เพื่อนในพรีเมียร์ลีกไปทั้งหมด 50 ครั้ง ถือว่าไม่น้อยสำหรับนักเตะในตำแหน่งกองหน้า นอกจากนี้เขายังเป็นคนเริ่มต้นเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบน ดักตัดบอลในแดนคู่แข่งได้บ่อยครั้ง จนนำมาสู่การได้ประตูของทีม 5. ถ้วยรางวัลและความสำเร็จ เฟร์มิโนคว้าถ้วยใบแรกกับลิเวอร์พูลคือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล 2018 และก็ตามมาด้วยแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ ถือเป็นช่วงเวลาที่กวาดตั้งแต่แชมป์ยุโรปไล่ไปจนถึงแชมป์ระดับสโมสรโลก จากนั้นฤดูกาลต่อมา เป็นกำลังสำคัญพาลิเวอร์พูลแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่พุ่งชนความสำเร็จคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี หรือตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ชื่อพรีเมียร์ลีกนั่นเอง ส่วนความสำเร็จสุดท้ายที่ฝากเอาไว้กับทีมเกิดขึ้นเมื่อฤดูกาล 2021 ซึ่งเป็นปีที่นักเตะหงแดงฟอร์มร้อนแรงสุดๆ เข้าถึงนัดชิงชนะเลิศทุกรายการที่ลงแข่งขัน มีลุ้น 4 แชมป์จนถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล แต่สุดท้ายคว้ามาได้ 2 รายการคือ FA คัพและลีกคัพ สรุปคือเฟมิโนสามารถคว้าแชมป์ที่จัดไว้เป็น trophy ระดับเมเจอร์ได้ครบทุกรายการเป็นที่เรียบร้อย แน่นอนว่าการจากลาในครั้งนี้ หลายคนรู้สึกใจหาย เนื่องจากเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมานาน จนแฟนบอลรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว แต่เชื่อเถอะว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ลิเวอร์พูลกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ จึงอาจมีเวลาให้ชายคนนี้น้อยลง ส่วนตัวของเฟมิโน่ก็ยังคงสนุกกับการโชว์ลีลาในสนาม นี่จึงเป็นทางออกที่ดีกับทั้งสองฝ่าย เฟมิโน่ก็ได้แชมป์มาแล้วทุกรายการกับสโมสร ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป ทำให้การแยกทางในครั้งนี้ล้วนแต่มีความหวังดีให้กันและกัน โรเบโต เฟมิโน เกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาหงแดงลิเวอร์พูลเชื่อว่าเหตุผลที่เจอร์เก้นคล็อปมองข้ามฟาบิโอ คาวาโยเป็นเพราะผลงานในตอนซ้อมไม่ดี รวมถึงมาตรฐานของทีมหงแดงนั้นแตกต่างกับฟูแล่ม ลิเวอร์พูลเอาชนะหลายสโมสรชั้นนำเพื่อเซ็นสัญญาคว้าคาวาโยมาจากฟูแล่มเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว มีการตกลงค่าตัวกันที่ประมาณ 5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแข้งโปรตุเกสต้องอดทนกับปีแรกที่ยากลำบาก ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดยมีโอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีก 13 นัด แต่ก็มีโอกาสได้อยู่ในสนามเพียง 340 นาทีเท่านั้น ซึ่งรวมแล้วน้อยกว่า 4 เกม ซึ่งเกลนจอห์นสันมองว่าคล็อปไม่ประทับใจผลงานในการฝึกซ้อมของดาวเตะวัย 20